สำหรับ Bluebik Group นะครับมีประชุมนะครับนักวิเคราะห์เกี่ยวกับการ preview ผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ปี 2567 นะครับก็ โดยเราประมาณการนะครับ กำไรสุทธิไตรมาสที่ 4 เนี่ยจะอยู่ที่ 100 ล้านบาทนะครับก็เป็น Record High ต่อเนื่องนะครับคิดเป็นการเติบโตที่ 15% Quarter on Quarter และ 27% Year on Year นะครับ โดยถ้าเกิดมาดูในส่วนของรายได้เนี่ยรายได้เนี่ยก็เป็น Record High เช่นกันนะครับเราคาดการณ์อยู่ที่ 407 ล้านนะครับบวก 5% Q on Q และ 10% Year on Year ทีนี้เนี่ยทำไม Bottom Line มันโตมากกว่ารายได้นะครับหลักๆก็คือมาจากในส่วนของ Net Margin ในไตรมาสที่ 4 เนี่ยที่เราคาดการณ์ว่าจะขยายตัวขึ้นมาอยู่เลเวลประมาณสัก 24.7% นะครับเทียบกับไตรมาสก่อนเนี่ยไตรมาสที่ 3 อยู่ที่ 22.5 นะครับแล้วก็ไตรมาสที่ 4 ปี 23 เนี่ยอยู่เพียงแค่ 20.9% เท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมาจาก 2 ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ย มาจากการที่เขาutilize คนได้ดีขึ้นนะครับมี economy of scale ที่สูงขึ้น แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยมันมีการ adjust ตัวเลขทางบัญชีบางอย่างนะครับก็คือว่า ทาง Bluebik เนี่ยเขาจะมีรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรายได้ secondment นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคือการส่งพนักงานเนี่ยไปทำงานที่ Orbit นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขา
อืม
charge margin ค่อนข้างต่ำมากนะครับอย่างสมมุติว่า ส่งไปเนี่ยรายได้รับบันทึกรายได้ 100 บาทนะครับเขาจะบันทึกค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 97 บาท จริงๆ margin มันแค่ 3% เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเขามาดูทั้งปีว่าพนักงานเนี่ยทำงานทั้งหมดกี่วันนะครับแล้วก็ตัวเลข Q4 เนี่ยมันเลยเหมือนกับจะต่ำกว่าเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในตัวเลขของ 9 เดือนแรกเนี่ยนิดหน่อยนะครับมันเลยทำให้ในส่วนของรายได้เนี่ยมันดูอาจจะไม่ได้โตเยอะนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันเกิดจากรายได้ในส่วนของ secondment ตรงนี้เนี่ยที่มันหดตัวลงไปนะครับในการ adjust base ทั้งปี แต่ว่าข้อดีก็คือจะเห็นว่าในส่วนของ net margin ของบริษัทเนี่ยสามารถ improve ขึ้นมาได้ด้วยนะฮะ โดย backlog นะครับนะสิ้นปีเนี่ยอยู่แถวแถวประมาณสัก 810 ล้านนะครับก็จะลดลงเล็กน้อยนะครับ 7% quarter on quarter ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้concern อะไรนะครับเพราะว่า Q4 เนี่ยรายได้รับรู้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็น record high นะครับ backlog ก็จะหย่อนลงมาหน่อยเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติ รวมถึงในส่วนของ seasonality นะครับซึ่งปกติแล้ว Bluebik เนี่ย backlog เนี่ยจะอยู่ในขาของ uptrend เนี่ยในช่วงของ first half นะครับแล้วก็ มันจะเริ่มถูก เป็นในช่วงของ downtrend เนี่ยในช่วงของ second half นะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นnorm ของbusiness ของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่าจะเห็นในส่วนของ backlog เนี่ยกลับมาเป็นในส่วนของขาการเติบโตอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในช่วงของไตรมาสที่1นะครับก็ เราคิดว่างบ Q1 เนี่ยน่าจะยังสามารถแข็งแกร่งต่อเนื่องได้นะครับจากไตรมาสที่ 4 นะครับจาก Outlook นะครับแล้วก็ Backlog ที่ยังอยู่ในระดับสูง ก็ยัง maintain outperform target price อยู่ที่ 46.67 บาทครับ
ครับคุณอาร์มครับคุณอาร์มคิดว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาอ่อนตัวลงมาเนี่ยสมมติเราไม่นับตามภาวะตลาดที่ตลาดลงมาประมาณ 8-9% นะครับBluebik ที่อ่อนตัวลงมาเนี่ยคุณอาร์มคิดว่ามีสาเหตุจากอะไรแล้วเรามองเป็นโอกาสไหมครับ
นะครับผมคิดว่า
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ย อาจจะมาจากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ Backlog นะครับที่
อืม
เหมือนกับว่าในช่วงของไตรมาสที่ 4 เนี่ย Backlog มันอาจจะยังดูไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาก็มีงานมาเรื่อยๆนะครับอย่างในส่วนของงานภาครัฐนะครับที่ไปทำในส่วนของ Payment Platform นะให้กับภาครัฐ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยบริษัทก็มีการปิดงานต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความกังวลในขาของ Backlog ที่มันยังไม่ได้อยู่ในระดับสูงมากนักตรงนี้เนี่ยน่าจะสามารถคลี่คลายลงได้นะครับหลังจากที่
อืม
เราเห็นภาพ การเติม Backlog ของบริษัทในไตรมาสที่ 1 ครับ
ครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกกับทุกคนก่อนนะว่า seasonal ของแต่ละธุรกิจเนี่ยมันแตกต่างกันไปนะครับอย่างของ Bluebik เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย earnings เนี่ยนะครับมันจะทำค่อนข้างดีในช่วง Q4 มันจะเป็นการรับรู้รายได้ดีแต่บางทีอีกมุมนึงคนรู้สึกว่าการรับรู้รายได้ที่ดีเนี่ยแล้วก็การเติม backlog ที่มันน้อยใน Q4 เนี่ยมันทำให้ total backlog ที่เหลือเนี่ยมันลดลงซึ่งในช่วงไตรมาส 4 ที่คุณอาร์มพูดไปคือมันรับรู้รายได้เยอะแล้วมันเป็น low season ของการรับรู้ backlog ใหม่มันเลยทำให้ earning มัน new high แต่การรับรู้รายได้ backlog ใหม่มันอาจจะยังไม่ได้สูงมากแต่มองไปข้างหน้านะครับในช่วงของ first half มันก็จะมีการเซ็น backlog เข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี2มุมนะมุมนึงคือการเติม backlog มุมนึงคือกำไร Q4 เนี่ยกำไร new high แต่ว่า backlog อาจจะลงมาเล็กน้อยนะฮะแต่มองไปข้างหน้ามันก็จะเป็นการเติม backlog ใหม่ๆเข้ามาซึ่งเป็น seasonal high ของเขาอยู่แล้วนะครับในช่วงของ แต่ละปีกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าการปรับตัวลงมาของตัว Bluebik นี้ยัง เทรนด์หลักในปีนี้ยังเป็นเทรนด์ใหญ่ของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย trend line อยู่บริเวณประมาณตรงนี้นะครับก็เป็นแนวรับที่เมื่อวานนี้กดลงมาพอดีเลยนะครับเราก็มองว่ายังเป็นการเปิดโอกาสในการทยอยสะสมนะครับวันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มากครับ